สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ล้าง ถังฉีดยาที่มันตันนะครับ เรามาดูอาการก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะบอกว่าน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำยาเป็นฮอร์โมน ผมเปิดแล้วนะครับ เสียงจะดังประมาณนี้แล้วก็ ฉีดไม่ค่อยออกนะครับ ออกน้อยมาก เนื่องจากมันตันนะครับ โอเค ผมจะพามาดูวิธีการ ล้างนะครับ ว่ามัน ล้างยังไงแล้วก็มันตันอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้น้ำยาเต็มอยู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ หลังจากที่เราเททิ้งนะครับ ดูข้างในครับ ของผมเนี่ยมันเป็นน้ำจาก เป็นน้ำฝนนะครับ รองจากหลังคาพอดี พวกเศษฝุ่นเศษอะไรมันเยอะก็ กองแล้วก็กองไม่ค่อยอยู่ก็ลงไปข้างในเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรา จะมาลองเช็ค ไอ้ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวกรองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามัน ทำยังไงนะครับ มันจะบอกว่า มันถอดได้นะครับ ให้ทุกคนแบบ จับแล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ ผมจะทำให้ดู โอเคออกแล้วนะครับ ดูนะครับ ตันหนักมาก การล้างก็ล้างแบบธรรมดาเลยครับ จะใช้มือถูไปถูมาหรือว่าเป็น พวกแปรงสีฟันหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันขัดได้ ล้างกับน้ำสะอาดแล้วก็เอามาเสียบที่เดิม วิธีการเสียบก็ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนดึงออกเลย คือแทงลงไป ให้ตรงรูแบบแทงตรงๆนะครับ ไม่มีการหมุนหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้แทงตรงๆอย่างเดียวนะครับ โอเค ผมขออนุญาต ไปล้างก่อนแล้วกัน อันนี้ผมจะใช้ด้วยมือนะครับ ล้างแบบมือแบบง่ายๆนะครับ พอดีผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็ พอดีวันนี้มาพ่นฮอร์โมนข้าวโพด พอดีมันตันพอดีก็เลย มา แนะนำ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอเค โอเค โอเคนะครับผมจะลองเสียบไปนะครับ โอเค ก็เพียงเท่านี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ ล้างบริเวณภายนอก ข้างในนะครับ นอกข้างใน บริเวณของ ตัวกรองก็ล้างให้สะอาดหมดนะครับ ในส่วนข้างใน แล้วจากนั้นก็ใส่น้ำยาก็ทุกอย่างก็ จะปกตินะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ